สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทีเด็ดบอลสเต็ป by มิสเตอร์ดึงสติเช่นเคย ทุกคนก็ได้รู้แล้วนะครับว่าใครได้เข้ารอบไปบ้าง แปด ทีมสุดท้ายในรายการศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ยูฟ่ายูโรปาลีกหรือยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอีก หลังจากนี้เราก็จะได้มาโฟกัสกันในลีกต่อครับ วันนี้ถือว่าฟุตบอลบางตาอยู่พอสมควรครับ แต่ก็ยังมีนัดตกค้างมาให้ได้รับชมรับฟังกันครับผม วันนี้ก็จะเป็น Friday Night วันศุกร์ที่ สิบสี่ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด วันนี้รายการที่ลงเตะและที่น่าสนใจก็จะมีบุนเดสลีกาเยอรมัน แล้วก็กันโซเซราอิตาลี ตามด้วยลาลิกาสเปน แล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศส แล้วก็ซูเปอร์ลีกตุรกี ตามด้วยแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผม อยากดูคู่ไหนสามารถกดรีได้เลย นาทีหรือวินาทีมีบอกอยู่ใต้คลิปนะครับ พี่เป็นกำลังใจให้ผม ผมเป็นกำลังใจให้พี่เหมือนเดิมครับ คำพูดตอนวิเคราะห์บอลผมอาจจะห้วนๆไปหน่อย แต่ผมจริงใจเสมอ และแนวทางก็จะมีมาให้กัน หก คู่เน้นๆนะครับ ในส่วนของวันนี้คู่แรกซังเปาลีพบกับฮอฟเฟนไฮม์คู่ที่สองเจนัวพบกับเลเช่ คู่ที่สามลาสพาวมาสพบกับอาราเบส คู่ที่สี่นีสพบกับโอแซ คู่ที่ห้ากาลาตาสลายพบกับอันตาลยาสปอร์ คู่ที่หกบิสตอนซิตี้พบกับนอริชซิตี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอแวะสักแป๊บหนึ่งทางทีมงานทีเด็ดบอลสเต็ปเนี่ยได้มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ เฉพาะสมาชิกใหม่เท่านั้นนะ สามารถแอดบ้านเขียวใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ หรือกดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วพิมพ์ว่า แอท ที ซี หนึ่งหกแปด มานะครับ แล้วแจ้งแอดมินว่ามาจากช่อง YouTube ทีเด็ดบอลสเต็ปสำหรับลูกค้าท่านใดที่ฝากแลกรับสิทธิ์ทันทีครับ มีของรางวัลมากมาย เช่น เสื้อฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือไทยลีกเกรดพรีเมียม ลิขสิทธิ์แท้ใส่แล้วไม่คันแน่นอน เสื้อทีมโปรดที่คุณอยากได้เราก็มีให้ครับของจริงแจกจริงนะครับที่นี่กิจกรรมดีๆแบบนี้ทางเราก็มีแจกกันตลอดทุกเดือน แล้วเรายังมีกิจกรรมพิเศษประจำวันกับการทายผลสกอร์บอลสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับสำหรับคืนนี้นะครับจะเป็นคู่ของเจนัวพบกับเลเช่ใครที่มั่นใจหรือพอตัวคิดว่าตัวเองแม่นหรือดวงดีเนี่ยสามารถเข้าไปทายกันได้เลย เรามาแลกเปลี่ยนความรู้หรือแท็กติกทีมฟุตบอลกันได้ด้วยในกลุ่มนะครับแอดมินน่ารักเซียนบอลแล้วก็เฮฮารับรองในกลุ่มแนวทางมีของดีๆเพียบ แถมถ้าทายถูกเนี่ยรับทันทีเครดิตฟรีสองร้อยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมเรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ เราจะไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน ซังเปาลีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮม์เตะเวลา ศูนย์สองจุดสามศูนย์ นาฬิกา ตารางคะแนนตอนนี้นะครับ เจ้าบ้านซังเปาลีแข่ง ยี่สิบห้า ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ไป สิบห้า ครั้ง ประตูได้เสียได้ สิบเก้า เสีย สามสิบ ครับ มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนนครับ ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบห้า ของตาราง ส่วนทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ แข่ง ยี่สิบห้า ชนะ หก เสมอ แปด แพ้ไป สิบเอ็ด ครั้ง ประตูได้เสียได้ทั้งหมด สามสิบสอง เสียไป สี่สิบเจ็ด มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนน ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของตารางครับผม ส่วน ห้า เกมทุกรายการของซังเปาลีเสมอ หนึ่ง แพ้ไป สี่ เท่ากับว่า ห้า นัดหลังสุดยังไม่ชนะฮอฟเฟนไฮม์เลยนะครับ เกมนัดล่าสุดนี้บุกไปเสมอกับวอล์ฟบวกมาด้วย หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมลีกนะครับผมส่วน Head to Head นะครับของ สอง คู่นี้ที่เคยเจอกัน คู่นี้เคยเจอกันทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับซังเปาลีเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งฮอฟเฟนไฮม์ชนะไป สอง ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับผม ส่วนนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยซังเปาลีบุกไปชนะฮอฟเฟนไฮม์มาได้นะครับสองประตูต่อศูนย์ในเกมลีกเรามาดูความพร้อมของวันนี้ครับ line up เจ้าบ้านซังเปาลี ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับนะครับก็จะมีประมาณทั้งหมด เจ็ด คน ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูนิโคล่าวาซิล ส่วนกองหลังก็จะมีฟานเดอร์เฮเดน แล้วก็ฮาวาตามด้วยดาวิดเนเมนนะครับผมส่วนตัวคุมแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยฟิลิปเท แล้วก็อิลิกสมิธตามด้วยแจ็คสันเฮอร์ไวแล้วก็ลาร์ลิสก้านะครับผมส่วนสามประสานแดนหน้าก็จะมีโนอาไวเฮาส์แล้วก็อาโฟลายันตามด้วยซินานี่นะครับผมที่จะลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้ ส่วนของทีมเยือนครับฮอฟเฟนไฮม์ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับนะครับก็จะมีทั้งหมด เก้า คนนะครับเกือบครึ่งทีม ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูบัวแมนส่วนกองหลังก็จะมีเจนเกอี้แล้วก็ออตติกาตามด้วยอัปโปกุม่าครับแล้วก็คาเดอราเบคครับผมส่วนตัวคุมแดนกลางก็จะมีเบเกอร์แล้วก็สแต็กตามด้วยเคลามาลิกครับผมส่วนแดนหน้านะครับก็จะประกอบไปด้วยโมเออร์สเตทแล้วก็บิทซอฟตามด้วยกิฟออบันนะครับผมที่จะลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้ เรามาดูแนวทางและสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในเกมนี้กันครับเอาจริงๆเกมนี้เนี่ยฮอฟเฟนไฮม์ถ้าจะแพ้กลับออกมาก็อาจจะเป็นได้ครับแต่เราก็ยังสามารถมองไปถึงชัยชนะได้เหมือนกันถ้าดูจากผลงานหน้าเสือที่ยึดสถิติไม่แพ้ใครมาจากสี่นัดติดต่อกันแล้วเนี่ยชนะมาสองครับเสมอไปสองจึงทำให้ล่าสุดเนี่ยหลุดหนีจากโซนตกชั้นไปแล้วนะครับทิ้งห่างจากโซนตกชั้นไปแล้วหกแต้มด้วยจึงมองว่าการมาเยือนในวันนี้เนี่ยถ้าเล่นได้ตามฟอร์มเดิมนะครับยังไงก็ได้ลุ้นแน่นอนที่วางใจได้ขนาดนี้เป็นเพราะเจ้าบ้านคือซังเปาลีด้วยแหละทีมในโซนล่างเหมือนกันครับแต่ผลงานต่างกันอยู่พอสมควรจริงๆการันตีได้จากหกนัดสุดท้ายซังเปาลีเนี่ยยังไม่ชนะใครได้เลยแพ้ไปสี่ครั้งครับเสมอไปสองยิ่งวันนี้ได้มาเจอกับคู่แข่งที่ผลงานดีกว่าอีกด้วยเจ้าบ้านน่าจะเหนื่อยครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมให้น้ำหนักไปทางทีมเยือนมากกว่าซังเปาลีพบกับฮอฟเฟนไฮม์คู่นี้เปิดมาที่ซังเปาลี ศูนย์จุดสองห้า ฮอฟเฟนไฮม์เล่นนอกบ้านก็ซ่าได้ยังไงไม่แพ้เต็มที่เสมอเผลอชนะให้ด้วยขอ confirm ครับกดลองที่ฮอฟเฟนไฮม์ได้เลยสำหรับคู่นี้เรามาต่อกันที่คู่ที่สองของค่ำคืนนี้ครับเราจะไปกันที่กันโซเซียเรอาอิตาลีเจนัวจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างเลเช่เตะเวลา ศูนย์ สองจุดสี่ห้า นาฬิกาส่วนตารางคะแนนตอนนี้นะครับเจ้าบ้านเจนัวแข่ง ยี่สิบแปด ชนะ เจ็ด เสมอ สิบเอ็ด แพ้ไป สิบ ประตูได้เสียได้ ยี่สิบหก เสีย สามสิบหก ครับมีอยู่ สามสิบสอง คะแนนตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบสอง ของตารางส่วนของทีมเยือนนะครับผมเลเช่ตอนนี้แข่ง ยี่สิบแปด ชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบห้า ประตูได้เสียได้ ยี่สิบ เสีย สี่สิบหก มีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนนตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบหก ของตารางครับผมส่วน ห้า เกมทุกรายการของเจนัวนะครับชนะไป หนึ่ง เสมอไป สาม แพ้ไป หนึ่ง ครั้งครับผมส่วนเกมนัดล่าสุดเนี่ยทำได้บุกไปแค่เสมอนะครับกับกายาลี่มา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในเกมลีกนะครับส่วน ห้า เกมทุกรายการของเลเช่เสมอไป สอง แพ้ไป สาม เท่ากับว่า ห้า เกมนัดหลังสุดเนี่ยยังไม่พบกับชัยชนะเลยนะครับสำหรับเลเช่เกมนัดล่าสุดของเขาก็เปิดบ้านแพ้ครับแพ้ให้กับ เอ ซี มิลานนะครับมากดยันบ้านไป สามประตูต่อสอง ในเกมลีกครับผมส่วน Head to Head นัดหลังสุดของ สอง คู่นี้นะครับเจนัวชนะไป สอง เลเช่ชนะไป หนึ่ง เสมอกันไป สอง ครั้งส่วนนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเจนัวบุกไปเสมอกับเลเช่มานะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกครับผมเรามาดูความพร้อมของวันนี้กันครับเจ้าบ้านเจนัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับนะครับก็จะมีทั้งหมด หก คน ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นนิโคลาเลียรี่ส่วนกองหลังก็จะมีอารอนมาตินแล้วก็โจฮันวัตเกสตามด้วยโคนี่เดวินเทอร์แล้วก็นอร์ตันคัฟฟี่นะครับผมส่วนตัวคุมแดนกลางก็จะมีมอร์เทนเฟนลับแล้วก็มิลานบาเดลตามด้วยเจฟเอกาเตอร์ครับผมในส่วนของแดนหน้านะครับฟาบิโอมิเลตติแล้วก็อเลสซานโดซานโนลี่ตามด้วยแอนเดียปีนามอนตี้ครับผมที่จะลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้เรามาดูในส่วนของทีมเยือนกันครับตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ผู้รักษาประตูก็จะเป็นฟันโคเน่ส่วนกองหลังก็จะมีอันโตนิโนเกาโลแล้วก็กาบี้จีนตามด้วยบาสซิลอตโตแล้วก็เฟเดริกกิลเบิร์ตครับผมส่วนแดนหน้าก็จะประกอบไปด้วยเตเต้โมเลนเต้แล้วก็ซานเตียโกพิลอตตี้แล้วก็นิโคล่าคิตโตวิชครับผมที่จะลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้ส่วนแนวทางและสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในคืนนี้นะครับเจ้าบ้านเจนัวเนี่ยพวกเขาทำผลงานในบ้านได้ดีมากๆครับไม่แพ้ใครมาสี่นัดติดต่อกันแล้วบ่งบอกชัดเจนครับว่าเกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยนั้นแข็งจัดๆในส่วนของทีมเยือนเลเช่ผลงานนอกบ้านขาดความสม่ำเสมอครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยคว้าชัยชนะไปได้แค่สองนัดผมมองนะครับว่าเจนัวเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีถึงแม้ว่าเกมรุกเนี่ยจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากครับแต่เกมรับที่เหนียวแน่นและไว้ใจได้เนี่ยก็ช่วยให้ทีมเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้มาตลอดครับช่วงหลังๆมาสำหรับผมให้น้ำหนักไปทางเจ้าบ้านดีต่อใจกว่าครับเจนัวพบกับเลเช่คู่นี้เปิดมาที่เจนัว ศูนย์จุดห้า เจนัวเล่นในบ้านมันซ่าอยู่แล้วแล้วจะก้าวข้ามผ่านกำแพงที่ ศูนย์จุดห้า ได้ครับขอ confirm กดต่อที่เจนัวได้เลยสำหรับคู่นี้มาต่อกันที่คู่ที่สามของค่ำคืนนี้นะครับเราจะไปกันที่ลาลิก้าสเปนลาสพาวมาสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างอาราเบสเตะเวลา ศู ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาไปดูตารางคะแนนกันครับเจ้าบ้านลาสพาลมาสตอนนี้แข่ง ยี่สิบเจ็ด ชนะ หก เสมอ หก แพ้ไป สิบห้า ประตูได้เสียนะครับได้ สามสิบ เสีย สี่สิบห้า ครับมีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนนตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบเก้า ของตารางในส่วนของทีมเยือนอาราเบสตอนนี้ตารางคะแนนแข่ง ยี่สิบเจ็ด ชนะ หก เสมอ แปด แพ้ไป สิบสาม ส่วนประตูได้เสียเนี่ยได้ สามสิบ เสียไป สี่สิบ มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนนตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบแปด ของตารางครับผมส่วน ห้า เกมทุกรายการของเจ้าบ้านลาสพาลมาสเสมอไป หนึ่ง แพ้ไป สี่ ครั้งเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปแพ้เรวาติสมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมลีกส่วน ห้า เกมทุกรายการของทีมเยือนอาราเบสชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป สอง ครั้งครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะบียาริวไปได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมลีกถือว่ากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับสำหรับอาราเบสเอาชนะทีมอย่างบียาริวไปได้ส่วน Head to Head ห้า นัดหลังสุดของ สอง คู่นี้นะครับที่เคยเจอกันลาสพาลมาสเอาชนะไป หนึ่ง ครั้งอาราเบสชนะไป หนึ่ง เสมอกันไปถึง สาม ครั้งครับส่วนนัดล่าสุดที่เจอกันลาสพาลมาสบุกไปแพ้อาราเบสมานะครับสองประตูต่อศูนย์ในเกมลีกเรามาดูความพร้อมของวันนี้กันครับผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บนะครับสำหรับลาสพาลมาสเจ้าบ้านก็จะมีทั้งหมด หก คนนะครับส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ผู้รักษาประตูก็จะเป็นแจสเปอร์ซิตเลนเซนส่วนกองหลังก็จะมีอเล็กมูนอสแล้วก็แม็กเคนนาตามด้วยซัวเรสแล้วก็มาวินปาร์คครับผมส่วนแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยคัมบาน่าแล้วก็สเตฟานบาสเซติกแล้วก็จาเวียมูนอสครับในส่วนของแดนหน้าก็จะมีอัลเบโตโมเรโลแล้วก็ลามิเลสตามด้วยฟาบิโอซิลวาครับผมที่ลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้มาดูในส่วนของทีมเยือนครับอาราเบสตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอเดียนส่วนกองหลังก็จะมีซันเชสแล้วก็มูริโนตามด้วยอัปเดกาบี้อัปกาแล้วก็นาฮูเอลเทนาเกียครับผมในส่วนของแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยอารีนาแล้วก็จอแดนแล้วก็กูวาล่าตามด้วยเปาคาบาเนสครับส่วนแดนหน้าก็จะมีกีเก้แล้วก็มาตินครับผมที่ลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้เรามาดูแนวทางและสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในค่ำคืนนี้กันครับแม้จะเป็นเพียงศึกหนีตายท้ายตารางแต่สำหรับผมทีมเยือนอาราเบสดูดีและมีแววมากกว่าครับซึ่งล่าสุดเนี่ยสามารถเปิดลังเอาชนะเบียริวไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ไม่ธรรมดานะครับผมทั้งที่เหลือผู้เล่นแค่เก้าคนเท่านั้นเรียกว่าใจมาแน่นอนครับกัดฟันสู้และเก็บสามคะแนนสำคัญได้เนี่ยขยับอันดับเข้าใกล้โซนปลอดภัยแล้วเหลือเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับจึงไม่แปลกครับที่จะเห็นพวกเขาเนี่ยเล่นดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาส่วนทางกับเจ้าบ้านลัดพาวมาสที่อาการยังคงย่ำแย่ต่อเนื่องครับด้วยการแพ้เจ็ดจากเก้าครั้งสุดท้ายในลีกแบบไม่ชนะใครเลยเสมอไปสองครั้งและแถมโดนทะลวงแนวรับยับยุยี่กว่าสิบแปดเมตรครับจากสภาพนี้ถ้าจะฝากความหวังให้ผลิตสกอร์และเก็บชัยชนะคงลำบากครับเอาแค่รักษาคลีนชีทก็เหนื่อยแล้วลาสพาวมาสพบกับอาราเบสคู่นี้เปิดมาที่เสมออาราเบสเล่นนอกบ้านก็ซ่าได้ยังไงไม่แพ้เต็มที่เสมอเผลอๆชนะให้ด้วยขอ confirm กดเสมอที่อาราเบสได้เลยสำหรับคู่นี้มาต่อกันที่คู่ที่สี่ของค่ำคืนนี้ครับเราจะไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนีสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างโอแซเตะเวลา ศู ศูนย์จุดสี่ห้า นาฬิกา ตารางคะแนนตอนนี้นะครับ เจ้าบ้านนีสแข่ง ยี่สิบห้า ชนะ สิบสาม เสมอ เจ็ด แพ้ไป ห้า ประตูได้เสียได้ สี่สิบเก้า ครับ เสียไป สามสิบ มีอยู่ สี่สิบหก คะแนน ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สาม ของตาราง ส่วนของทีมเยือนโอแซแข่ง ยี่สิบห้า ชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบ ประตูได้เสียได้ สามสิบหก เสีย สามสิบแปด มีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนนครับ ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง เจ้าบ้านนี้นะครับ ห้า เกมทุกรายการของเขาชนะไป สี่ แพ้ไป หนึ่ง ครั้ง เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ลียงไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ในเกมลีก ส่วน ห้า เกมทุกรายการของทีมเยือนโอแซ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง ครั้ง เกมนัดล่าสุดเนี่ยได้บุกไปชนะแรงนะครับสองประตูต่อศูนย์ในเกมลีก ส่วน Head to Head ห้า นัดหลังสุดของ สอง คู่นี้ที่เคยเจอกัน นีสชนะไป สอง โอแซชนะไป หนึ่ง เสมอกันไป สอง ครั้งครับ นัดล่าสุดที่เขาเจอกันเนี่ยนีสบุกไปแพ้โอแซมานะครับสองประตูต่อหนึ่งในเกมลีกครับผม เรามาดูความพร้อมของวันนี้ครับ เจ้าบ้านนีสผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ และถูกระงับก็จะมีทั้งหมด สี่ คน ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นบูก้า ส่วนกองหลังก็จะมีเอนดายิซิมิเย่แล้วก็ดันเต้ตามด้วยบอมบิโต้นะครับผมส่วนตัวคุมแดนกลางก็จะมีบาสแล้วก็บัวดาอุยตามด้วยซานต้ามาเรียแล้วก็ทอมลาวเชสครับผม ส่วนแดนหน้าก็จะประกอบไปด้วยกุนแซนแล้วก็โชตามด้วยลาโบเด้ครับผมที่ลงร่วมล่าข่ายกันในค่ำคืนนี้ ในส่วนของทีมเยือนโอแซผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมด สอง คน ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นดูโนแวนเลออน ส่วนกองหลังก็จะมีดิโอเมนเด้แล้วก็จูบาวตามด้วยกาเบรียลโอโซครับผมส่วนตัวคุมแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยเมนซาแล้วก็ดาน้อยตามด้วยโอวูซูแล้วก็โฮเอเวอร์ครับผม ส่วนแดนหน้าก็จะประกอบไปด้วยเกตันเพอร์ลินแล้วก็ฮามัดจูเนียตาโอเล่ตามด้วยทีโอแบร์ครับผมที่จะลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้ เรามาดูแนวทางและสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในค่ำคืนนี้กันนะครับเจ้าบ้านนีสเนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ในจุดที่ดีนะครับ แล้วกำลังผลักดันตัวเองนะครับ เพื่อที่จะทำอันดับให้ได้ไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า และฟอร์มโดยรวมตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแข็งจะจัดครับ ถึงแม้ว่าจะแพ้มาในเกมล่าสุดก็เหอะ การที่ได้มาเจอกับทีมกลางตาราง น่าจะเป็นโอกาสที่ดีครับที่พวกเขาจะเก็บ สาม แต้มได้ แต่ก็ไม่ง่าย เนื่องจากโอแซตอนนี้มีฟอร์มที่ดีขึ้นมากครับในช่วงหลัง แล้วสถิติคู่นี้หลังๆมาสู้กันได้แบบสูสีครับ ผมว่าเต็มที่น่าจะเฉือนแบบที่เคยเป็นมาสำหรับผมนะครับ ให้น้ำหนักไปทางโอแซดีกว่า นีสพบกับโอแซ คู่นี้เปิดมาที่นีสหนึ่งลูก โอแซเล่นนอกบ้านก็ซ่าได้ยังไงไม่แพ้ เต็มที่เสมอเผลอชนะให้ด้วย ขอ confirm กดลองที่โอแซได้เลยสำหรับคู่นี้ มาต่อกันที่คู่ที่ห้าของค่ำคืนนี้ครับ เราจะไปกันที่ซูเปอร์ลีกตุรกีกาลาตาสลายจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนอย่างอันตาลยาสปอร์เตะเวลา ศูนย์ ศูนย์จุดสามศูนย์ นาฬิกาส่วนตารางคะแนนตอนนี้เจ้าบ้านกาลาตาสลายแข่ง ยี่สิบหก ชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ ห้า ยังไม่แพ้เลยนะครับ ประตูได้เสียได้ หกสิบสี่ เสีย ยี่สิบเจ็ด มีอยู่ หกสิบแปด คะแนน ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ของตาราง ส่วนของทีมเยือนอันตาลยาสปอร์นะครับ แข่ง ยี่สิบหก ชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ไป สิบเอ็ด ประตูได้เสียได้ สามสิบ เสียไป สี่สิบเจ็ด มีอยู่ สามสิบสาม คะแนน ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบ ของตารางครับผม เราไปดู ห้า เกมทุกรายการของเจ้าบ้านครับ กาลาตาสลาย ห้า เกมทุกรายการของเขาชนะ หนึ่ง เสมอไป สี่ ส่วนเกมนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะอารัญญาสปอร์มาได้ สามประตูต่อศูนย์ในเกมลีกนะครับผม ส่วนของทีมเยือนอันตาลยาสปอร์ ห้า เกมทุกรายการของเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง ครั้งครับ ส่วนเกมนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะลิเซสปอร์มาได้ สองประตูต่อหนึ่งในเกมลีก ส่วน Head to Head ห้า นัดหลังสุดของ สอง คู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับ กาลาตาสลายชนะไป ห้า ครั้งนะครับ เท่ากับว่า ห้า นัดหลังสุดเนี่ยอันตาลยาสปอร์ยังไม่สามารถชนะกาลาตาสลายได้เลยนะครับ นัดล่าสุดที่เจอกันกาลาตาสลายก็บุกไปชนะอันตาลยาสปอร์ไปได้ สามประตูต่อศูนย์ในเกมลีกนะครับผม ในส่วนความพร้อมของวันนี้นะครับ เจ้าบ้านกาลาตาสลาย ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมด สาม คนครับ ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้เนี่ยผู้รักษาประตูก็จะเป็นเฟอร์นันโดมุตเลล่า ส่วนกองหลังก็จะมีอีเลนเอลมาลี่แล้วก็บาดักชีตามด้วยดาวิสันซานเชสแล้วก็ฟานคอฟสกี้นะครับผมส่วนแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยลูคัสตอเรล่าแล้วก็เลมิน่าตามด้วยโมราต้าครับ ในส่วนของแดนหน้าก็จะประกอบไปด้วยบาริสยิลมัตแล้วก็กาเบรียลซาร่าตามด้วยวิกเตอร์โอซิมเฮมครับผมที่จะลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้ ในส่วนของทีมเยือนอันตาลยาสปอร์ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับผู้รักษาประตูเคนันปีลิกส่วนกองหลังก็จะมีดูซันแล้วก็เคเว่นตามด้วยเวเซลซารี่แล้วก็บาวซี่ครับผมส่วนตัวคุมแดนกลางก็จะมีซาฟูรี่แล้วก็เออร์ดาวลาคิบแล้วก็คารูซินสกี้ครับในส่วนของแดนหน้าก็จะประกอบไปด้วยฟานเดอร์สตีกแล้วก็ซามูแล้วก็ตามด้วยลัสซันครับผมที่ลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้เรามาดูแนวทางและสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในค่ำคืนนี้กันครับต้องบอกเลยครับว่าการออกไปเยือนในวันนี้ของอันตาลยาสปอร์ตกเป็นรองอย่างชัดเจนครับผมทั้งชื่อชั้นและผลงานและขุมกำลังแต่จะเห็นว่าช่วงหลังทำผลงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับจากที่ดูก็คือเสียประตูน้อยกว่าเดิมเยอะแล้วเสียยากจึงมองว่าการออกไปเยือนจ่าฝูงในวันนี้น่าจะสู้แบบสุดตัวแน่นอนครับลูกบอลกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ประจวบเหมาะกับกาลาตาสลายทีมจ่าฝูงเองชั่วโมงนี้เค้นฟอร์มไม่ค่อยออกครับหลังห้านัดสุดท้ายเนี่ยสะกดคำว่าชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้ผลงาน drop ๆลงไปครับแม้ว่านัดนี้จะได้เปรียบเยอะแต่ดูแล้วเต็มที่น่าจะได้แค่เฉือนกันเท่านั้นครับสำหรับค่ำคืนนี้กาลาตาสลายพบกับอันตาลยาสปอร์คู่นี้เปิดมาที่กาลาตาสลาย หนึ่งจุดเจ็ดห้า อันตาลยาสปอร์เล่นนอกบ้านก็ซ่าได้ยังไงไม่แพ้ถ้าแพ้ก็เป็นถ่านแต่ถ้าชนะมาเป็นเพชรขอ confirm กดลองที่อันตาลยาสปอร์ได้เลยสำหรับคู่นี้มาต่อกันที่คู่ที่หกของค่ำคืนนี้นะครับคู่สุดท้ายแล้วเราจะไปกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษบริสตอลซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างนอริชซิตี้เตะเวลา ศู สามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาครับผมตารางคะแนนตอนนี้นะครับเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้แข่ง สามสิบเจ็ด ชนะ สิบสาม เสมอ สิบห้า แพ้ไป เก้า ครั้ง ประตูได้เสียได้ สี่สิบเจ็ด เสีย สี่สิบ มีอยู่ ห้าสิบสี่ คะแนนครับ ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของตาราง ส่วนของทีมเยือนนอริชซิตี้แข่ง สามสิบเจ็ด ชนะ สิบสอง เสมอ สิบสาม แพ้ไป สิบสอง ครั้งครับ ประตูได้เสียได้ ห้าสิบเก้า เสีย ห้าสิบสอง มีอยู่ สี่สิบเก้า คะแนนครับ ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบสอง ของตาราง ส่วน ห้า เกมทุกรายการของบริสตอลซิตี้ชนะไป สอง ครับ เสมอ สาม ส่วนเกมนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมลีก เรามาดูของทีมเยือนครับนอริชซิตี้ ห้า เกมทุกรายการของเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง ครั้งครับ ส่วนเกมนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปได้นะครับ สามประตูต่อสองในเกมลีกครับผมส่วน Head to Head ห้านัดหลังสุดของ สอง คู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับบริสตอลซิตี้ชนะไป สอง นอริชซิตี้ชนะ สอง เสมอกันไป หนึ่ง ครั้ง ส่วนนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยบริสตอลซิตี้บุกไปชนะนอริชซิตี้ได้นะครับ สองประตูต่อศูนย์ในเกมลีก มาดูความพร้อมของวันนี้ครับ เจ้าบ้านบริสตอลซิตี้ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมด สี่ คนนะครับผมส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นแม็กโอเรลี่ ส่วนกองหลังก็จะมีแซกไวเนอร์แล้วก็ล็อบดิกกี้ตามด้วยทานเนอร์นะครับผม ส่วนแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยโจวิลเลียมแล้วก็เจสันไนท์แล้วก็สกอตทวินตามด้วยแม็กเบิร์ดครับผมส่วนแดนหน้านะครับก็จะประกอบไปด้วยเฮดอนโรเบิร์ตแล้วก็ยูฮิรากาวะตามด้วยอาร์มสตองครับผมที่ลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้ มาดูในส่วนของทีมเยือนครับนอริชซิตี้ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและถูกระงับก็จะมีทั้งหมด แปด คน ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเลเยส ส่วนกองหลังก็จะมีดอยเล่แล้วก็โจเซ่คอโดบาตามด้วยเชนดัมฟี่แล้วก็เคเลนฟิชเชอร์ครับผมส่วนตัวคุมแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยเบนซิลแมนแล้วก็แม็กลีนตามด้วยมาเชลิโนนูเนสแล้วก็จาขอบไว้นะครับส่วนแดนหน้าจะประกอบไปด้วยบาเจ้าซายแล้วก็อันเต้คาแน็กตามด้วยเอมิเลียโนมาคอนเดสครับผมที่ลงร่วมล่าตะข่ายกันในค่ำคืนนี้ มาดูแนวทางและสิ่งที่น่าเป็นไปได้ในค่ำคืนนี้นะครับเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าดูดีและมีภาษีกว่าพอสมควรครับและไม่น่าพลาดที่จะเก็บสามคะแนนสวยๆได้ในบ้านของตัวเองเพราะจริงๆเนี่ยบริสตอลซิตี้มีเกมในบ้านที่ไม่ธรรมดาด้วยการคว้าชัยชนะมาเจ็ดจากสิบนัดสุดท้ายในลีกครับเสมอไปสองแพ้แค่หนึ่งและผลิตสกอร์มากมายก่ายกองครับร่วมๆสิบเจ็ดประตูเลยทีเดียวส่วนของทีมเยือนนอริชเองที่ผลงานช่วงนี้ดูไม่สู้ดีเท่าที่ควรครับหลังคว้าชัยชนะแค่นัดเดียวครับตลอดเจ็ดเกมสุดท้ายในลีกเสมอไปถึงสี่แพ้ไปสองและโดนทะลวงแนวรับยับเยินร่วมๆสิบตุงครับปิดท้ายกับสถิติการพบกันครั้งล่าสุดก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์ครับผมทำให้ผมเนี่ยเทน้ำหนักไปทางฝั่งเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้พบกับนอริชซิตี้คู่นี้เปิดมาที่บริสตอลซิตี้ ศูนย์จุดสองห้า บริสตอลซิตี้เล่นในบ้านมันซ่าอยู่แล้วแล้วจะก้าวข้ามผ่านกำแพงที่ ศูนย์จุดสองห้า ได้ครับขอ confirm กดต่อที่บริสตอลซิตี้ได้เลยสำหรับคู่นี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล Friday Night คืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ เดือนมีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมด หก คู่สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะมาสรุปแนวทางให้ทุกท่านได้ตัดสินใจกันอีกที คู่แรกซังเปาลีพบกับฮอฟเฟนไฮม์กดรองที่ฮอฟเฟนไฮม์ ศูนย์จุดสองห้า ครับ คู่ที่ สอง เจนัวพบกับเลเช่ กดต่อที่เจนัว ศูนย์จุดห้า ครับ คู่ที่ สาม ลาสพาลมาสพบกับอาราเบส กดเสมอที่อาราเบสครับ คู่ที่ สี่ นีสพบกับโอแซ กดรองที่โอแซหนึ่งลูกครับ คู่ที่ ห้า กาลาตาสลายพบกับอันตายาสปอร์ กดรองที่อันตายาสปอร์ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับคู่ที่ หก บิสตันซิตี้พบกับนอริซิตี้ กดต่อที่บิสตันซิตี้ ศูนย์จุดสองห้า ครับ เล่นให้มีสติอย่างมีสไตล์ ไม่ให้เดือดร้อนตัวเองจนเกินไปนะครับ ถ้าถูกใจหรือแอบได้ใจฝากพี่ๆ แอดบ้านเขียว แอท ที ซี หนึ่งหกแปด ไว้ในดวงใจด้วยครับ เราคอยมาแลกเปลี่ยนทัศนคติกันได้ในกลุ่ม ผมว่าพวกพี่ๆทุกท่านมีแนวทางการตัดสินใจของตัวเองกันไว้อยู่แล้ว ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ทีเด็ดบอลสเต็ป by มิสเตอร์ดึงสติกันด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ บทวิเคราะห์กับแนวทางเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งในการทำคลิปเท่านั้น ชอบก็ใส่ไม่ใช่ก็สวน ผมเชื่อว่าทุกคนมีดีอยู่ที่ตัวอยู่แล้วจะกลัวอะไร ยังไงขอให้ผลในค่ำคืนนี้และการตัดสินใจออกมาแบบแฮปปี้มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ